หวัดดี เราชื่อดาร่านะ พวกเธออาจจะเคยเห็นเรา ขี่รถอยู่บนถนน หรือไม่ก็ในสนามทางเรียบแหละ เพราะจริงๆ เราก็ขี่รถมาเกือบ10 ปีแล้วอะ แต่นี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เราได้มาลองสายเอนดูโร จะเป็นยังไงบ้างนะ ต้องสนุกแน่เลยอะ ไปดูกัน แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามมอเตอร์สปอร์ตพาร์คสระบุรีนะคะ วันนี้เรามา ฝึก ขี่ วิบากเนอะปกติเราขี่ทางเรียบมาเยอะแล้ว วันนี้เรามาลองแบบขี่วิบากกันบ้าง ดูจากสนามแล้วนี่แบบ ไม่หมูเลยอะน่าจะต้องมีแบบ สักแผลสองแผลนะคะ แอนตาซินจะแจกไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่วันนี้อากาศดีมากเลยนะ ไม่ร้อน แล้วก็แดดแบบเบาๆกำลังสวย เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะครั้งแรกตื่นเต้นมาก ตอนนี้เราอยู่กับครูฝึกนะคะของคาวาชื่ออะไร
อ่าฮะ
สวัสดีครับ
คะแนะนำตัวหน่อย
ชื่อจิรายุสายยนต์ครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าบอยก็ได้ครับ
อันนี้คือเขาเป็นแบบแชมป์นะ
แชมป์สองสมัยมาแล้วนะ
เขาเป็นแชมป์นะ
ทางเรียบทางเรียบ
เดี๋ยววันนี้เราจะแบบล่าจะได้เรียนอะไรบ้าง
ก็วันนี้จะมีฝึกทักษะพื้นฐานนะครับ ก็คือมีอย่างแรกเลยจะเป็นแนะนำพวกอุปกรณ์ในการที่จะขี่รถแนว Enduro นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี riding position ที่เหมือนกับว่าเราจะจัดท่าทางกันก่อนในการขับขี่นะครับ
อือหือ
แล้วก็จะมีการเรียน basic ทั่วไปก็คือการเบรก การขี่ slalom
อือหือ
แล้วก็การขึ้นเนินชัน จุดประสงค์ของคาวาวันนี้คืออยากให้ลูกค้านะครับ
ที่มา
ได้ มีทักษะนะครับ เวลาเราออกไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะครับในกลุ่มลูกค้าที่ใช้รถ
อือหือ
สไตล์ Enduro เหมือนกันเนี่ย
สไตล์นี้
ได้มีทักษะพื้นฐานในการเอาตัวรอดได้ครับ
คือฟรีทุกอย่าง
ฟรีทุกอย่างครับ
มีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวคาวาเข้าปะเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้เข้าเลย
ไม่แล้ว
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จบกับภาคทฤษฎีไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปขี่ภาคสนามกันแล้ว ตื่นเต้นมากอะ่ะ คือแบบเท่าที่ดูแบบ survey วันนี้คือเราน่าจะเป็น คนที่ไม่เป็นที่สุดในนี้แล้วอะเดี๋ยวอาจจะต้องแบบพึ่งครูฝึกเยอะหน่อย แต่ว่าแบบคือหลาย ๆ คนที่เขามาก็คือเขาเหมือนแบบว่าเคยขี่มาแล้ว เคยเข้าป่ามาแล้ว แต่ว่าอยากมาลองฝึกแบบ basic ที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเดี๋ยวน่าจะพอไปกับเขาได้อยู่ เราไปเตรียมตัวกันนะ
การใช้เบรกเนี่ยเบรกยังไง มันมีเฉพาะเบรกหน้าอย่างเดียวกับ
แล้วเราต้องยืนมาอย่างนี้ไหม
อันนี้ แบบนี้
ยากอะไม่ง่ายนะเนี่ย
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะสไตล์ในการเบรกไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะได้เริ่มขี่กันแล้วนะคะฐานแรกเขาก็จะเหมือนให้หัดใช้เบรก
หลังจากที่เราแต่งตัวมาครึ่งวัน
หลังจากที่เราแต่งตัวมาตั้งแต่เช้าได้ขี่สักทีถอดเข้าถอดออกการ์ดอยู่เนี่ยแหละ
แต่งตัวครึ่งวัน หัดวันนี้เอาเป็นวันนี้เลยนะ
หัดวันนี้ล้มวันนี้เลยนะ วันอื่นจะไม่ล้มแล้วอ่ะ
เริ่มเบรกที่กลวยคู่นะ
ไปแล้วนะ ว้าว ผ่านสักที
ได้ไหมเมื่อกี้
ได้แต่ว่าไม่อยากกล้ายืนอะ
ไม่กล้ายืน
ถ้ายืนเราจะใช้เบรกหลังยังไงอะ
ก็เนี่ยครับโทษนะ
ก็คือยืนทับเบรกไปเลยเหรอ
ใช่ก็ยืนปุ๊บเราแบะอย่างนี้ไหมพอเราจะใช้เราเอาขาเนี่ยเข้ามาแตะเบรก
อ๋อ
พร้อมกับโน้มตูดไปด้านหลัง
แต่ตอนเบรกต้องนั่งใช่ไหม
ตอนเบรกยืนนี่ยืนแล้วโน้มตูดด้านหลังอ่ะ
ยืนไม่ยืน เริ่มเข้าใจแต่ทำไม่ได้ คนละเรื่องกันนะ เขาบอกว่าให้ลองยืนดูคือนั่งได้แล้วแต่เขาบอกว่าให้ลองยืนดูโอ๊ย
ก็สำหรับวันนี้นะครับ มีการฝึกก็มีการพัฒนามากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ยังขาดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของท่าทางการขับขี่ที่ต้องฝึกใหม่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสายตาต่างๆ ที่ยังต้องมีการเพิ่มเติมขึ้นนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ มีการพัฒนาขึ้นครับผม
มันจะได้เห
แค่นี้ก็ใจเต้นตึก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 แล้วอะ
มือนกับผมอยากให้ทุกคนเนี่ย
เหนื่อยแล้วอะ
ฝึก กำหนดระยะเบรกของเราเอง
เจ็บอะ
คนที่นั่งได้แล้วเนี่ย ก็จะขยับ step ให้เป็นยืน
อยู่ในหมวกอินสวยเลยอันนั้น กูเกลียดมัน
การที่เราจะขี่ได้แบบนี้ครับเราก็ต้อง
กูเกลียดมัน
ตีวงเผื่อให้กว้างไว้นะครับขาเข้า พอเราเห็นกลวยด้านหน้านะครับเราพยายามตรง
เฮ้ยทำไม
มีทางล่ม
ธรรมดาเลยครับ
มึงไวไป
สารล่มทำไง
หนีบกับตัวรถไว้ตลอดเวลานะครับเพราะการขี่ไป
เฮ้ยเพลงมาดิท่าได้แล้ว
เราไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะมีอะไร
ถ้าได้แล้วยกตูดด้วยตูดด้วยตูดด้วย
นะครับบางทีรถเราเนี่ย นะครับ รถยังไงตัวเราก็อยู่
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายเอาอีปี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 เน
เออทุเรศ เขาทำอะไรวะ เขาให้ขี่สลานล่ม นี้ขี่แบบข้ามขี่อ้อมสิ่งกีดขวางโดยไม่ใช้เบรก นะคะ คือ สาระที่จับได้คือให้ขี่อ้อมกลวยไปไกลๆเพื่อที่จะได้แบบวนเข้ามาได้
พูดชัดๆกรวย
กรวยค่ะเพื่อที่จะ
กรวย
กรวย
โอเค
เพื่อที่จะอ้อมกลับเข้ามาได้อย่างนี้ค่ะ
สังเกตเวลาเข่าเราจะหนีบเราจะถึงปีกตรงนี้แต่ตอนนี้เวลาเราขี่เราถอยหลังไปข้างหลังมันก็เลยดูว่าเราไม่ได้หนีบขา นะครับขยับมาแขนทางออกอย่างนี้ เวลาขี่พยายามอย่าถอยตัวเองไปข้างหลัง ถ้ารู้ว่ามีการขยับตัวให้ขยับตัวมาข้างหน้าไม่ใช่ขยับตัวถอยหลัง เวลาขี่รู้ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเนี่ย ให้เตะเท้าข้างซ้าย ออกมาที่นี่ โน้มตัวมาข้างหน้าถ้าเปลี่ยนฝั่งก็เตะขาฝั่งนี้ออกมา
โทษ
แล้วก็ขยับตัวมาข้างหน้าด้วยใช่ต้องเป็นอย่างนี้ ไม่เอาแบบถอยไปข้างหลังแล้วก็เปิดเข่าเลี้ยวโค้งอย่างนั้นไม่เอา เร่งอ่ะถ้าเราจับอย่างเงี้ยเวลาเร่งมันเร่งไม่ได้ให้จับแบบนี้ใช่ให้จับเผื่อ
ไม่ดื้อ
สอนจับแฮนด์ยังไงยังลืมเลย
ก็นี่ไง
เมื่อกี้ไม่ได้จับแบบนี้เถียง
ครูฝึกดุจังวะ
อย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้ใส่กาดอ่ะ
ขอให้ใส่การ์ดด้วยครับ
เหนื่อยอ่ะหมดแรงแล้วด้วยอ่ะล้มตอนสไลด์เข้าโค้ง แล้วมันไม่ได้ใส่การ์ดด้วยอ่ะ มันเหนื่อยอ่ะหมดแรงแล้วด้วยอ่ะปวดแขนไปหมดแล้วอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ไม่ยอมใส่การ์ด ทำไมไม่ให้ใส่การ์ดไหนบอกไม่ต้องใส่ไม่ล้มหรอกไง โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย รู้สึกว่ามันปัดหนักขึ้นเรื่อยๆด้วยแหละ เนี่ยพอไปใช่ไหมไปชม อ๋อ
ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ไม่ได้ใส่
เห็นไหม
หนึ่งแตกแอนเดอร์ซินแจกไหมคะ
เจ็บจนได้อะ ถ้าไม่อยากเป็นเหมือนเรา อย่าลืมใส่อุปกรณ์ safety ด้วยนะ
เราจะลองไหม แพยาง เนี่ย นั่นไง ตากล้องก็ยุเก่ง
ต้องลองใช้เกียร์สองถ่ายน้ำหนักไปทางด้านหลังแล้วเร่ง
ไม่เขาให้ผู้ชายขึ้น
ผู้หญิงก็ให้ขึ้นครับ
ก็มันดีนะ แต่คือมัน เหมือนมันแบบเหมือนมันไม่ได้โดนเท่าไหร่มันเหมือนแบบว่าไปผิวๆอ่ะถ้าเราไปเร็วไง แต่ก็สนุกดีแต่ว่ามันก็แบบปวดใช้แขนเยอะปวดแขนไม่มีแรงปวดขาโอ๊ยกลับบ้านไหม สู้กระจายสู้กระจายกลับบ้านดีกว่า
มันเป็นการขึ้นและลงธรรมดาเฉยๆตอนขึ้นน่ะให้น้ำหนักไปทางด้านหน้านะครับส่วนตอนที่เราลงอ่ะให้โน้มตัวไปทางด้านหลัง แล้วก็ใช้ทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังนะครับ
เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ
ก็ดีนะที่น้องทำให้สุด
กินทางปากไม่ได้กินทางจมูกเว้ย
ร้อน
ถ้าอาการไม่หนักส่งอนามัยแต่ถ้าไม่รอดแล้วก็ส่งวัด เลือกเอา
ไม่เลือกเลยได้ไหม ยากมากอ่ะยากมากอันนี้ยากยากจริงแล้วรถมันเหมือนแบบ torque มันสูงอะพอเบาแล้วมันดับอ่ะ มันก็คือต้องแบบมีคันเร่งตลอด แต่ก็ต้องเป็นคันเร่งที่ช้าอะไรอย่างเงี้ย ยากอันนี้ยากจริงแล้วสูงด้วย คือกลัวมันดับกลางอากาศไง
เป็นไงอีหนู
รถมันดับอ่ะ ดับเก่งอ่ะ
ถ้าเรายกรถนะครับมันก็มีวิธีคือเรานั่งให้ขนานอยู่กับปลายแฮนด์จะเป็นการ งัดที่ใช้แรงน้อยที่สุด
แลกกันแล้วเรียบร้อย แลกกันแล้วแลกเลยแลกเลยเป็นสัญญาแลกเลย
เอาขากลับไปปล่อยดิขากลับไปปล่อย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เราจะไม่เป็นภาระเพื่อนต่อไปเราได้สอนหน่อย
ลุกเองก็ยากวะ
โอเคดีมากครับ ยังครับ
ก็ตรง
หน้าไว้โทษนะครับ
เอามือไหนเอามือไหนถนัด ตัดขวาโอเค
ถนัดขวา
เอาขวาจับก่อน
แขนตึงๆอย่าเอาสะโพกขึ้นก่อนนะมองไปข้างหน้า
เฮ้ยเนี่ยเกือบถูกแล้วปึ๊บนั่นแหละถูกต้อง เปล่าประคองเฉย
ไม่นะไม่นะ
ไม่ได้ช่วยประคองเฉย
โอเคเปล่า
ไม่โอเคก็ต้องโอเควะพี่ จริงๆเมื่อกี้เหมือนจะยากนะแต่ว่า ถ้าเราแบบเหมือนยกถูกวิธีตามที่ครูฝึกเขาบอกมันก็ยกได้นะจริงๆรถมันคันใหญ่มากเลยนะนี่มัน250อ่ะ แล้วเวลายกได้ทุกคนคงยกได้อะบนโลกเนี่ย แล้วยกเวทไงพี่เข้ายิม
คุย ก็ยกได้คุย จักรยานก็เอา แล้วมันจะรีบมาจนทำไมวะ
คนจนจากต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบพี่น้องคนงาม
ขึ้นยาง
พอไปถึงไอ้ก็ฟังเพื่อน
เฮ้ยอันนี้มันแบบมันไปไกลกว่าที่เราปั่นเว้ยคือเราปั่น1มันไป10อ่ะ อันนี้คือ e-bike ของ Kawasaki ค่ะ คือมันเหมือนแบบว่าช่วยทดแรงเราอะ ปั่นแล้วมันก็มีไฟฟ้าช่วยอะไรอย่างนี้ ให้มันแบบง่ายขึ้นทุ่นแรงมากขึ้น อะไรอย่างนี้นะคะ
ต่อไปไปทำอะไรครับ
ไปไหนนะไปโดดเนินต่ำค่ะต่ำแค่นี้แบบเดินข้ามก็ได้แต่ว่าอยากขี่รถข้าม
ค่อยๆไปก็ได้ครับ
แต่เมื่อกี้ถูกปะ
โดดอยู่แล้ว มันแค่ผ่านไปเฉยๆ
อ๋อคือต้องโดด
ถ้ากลัวล้มก็ไม่ต้องลงก็ได้
ไม่ไหวแล้วอ่ะพักก่อนแล้วกันน่ากลัวมากอ่ะมันโดดสูงขึ้นไปแล้วลงเลย ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณฟูจิซัง
はい。
นะคะ Hi ค่ะ
Pick up.
I would like you to say something about activities today, activities
With the first time to with the Saraburi Kawasaki with dealer, and the first time to for joint for
create just Enduro.
enduro skill up training. So now really important. Then our also KLX 230 and the motocross is really now important must be to says.
Yes.
Then also skill up
Yeah.
and how can to enjoy, because before, you know, like a COVID,
Come and to meet friends.
yeah, also before COVID-19 problem is I cannot for everything activity.
Yeah.
So now with a joint together, then compare fun and riding.
<laughs>
I'm so happy together.
Okay.
Yeah.
Okay, thank you very much.
Thank you very much.
Thank you. ค่ะเขาก็บอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่เขาได้จัดกิจกรรม
ขอบคุณมาก
Enduro แบบนี้นะคะเขาก็อยากให้เหมือนรณรงค์ให้คนน่ะที่จะฝึกขี่ Enduro มาขับขี่กันอย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยในสนามดีกว่านะคะค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่เลี้ยงนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอยากให้พี่เลี้ยงแนะนำตัวแล้วก็พูดถึงกิจกรรมวันนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อเลี้ยงนะครับ ก็เป็นผู้บริหารเป็น dealer ในจังหวัดสระบุรีครับ ก็วันนี้เราจัดกิจกรรม Enduro นะครับสำหรับกลุ่ม Enduro ของสระบุรีนะครับ จริงๆแล้วกลุ่ม Enduro ที่ไหนเนี่ยก็สามารถเข้ามาจอยกันได้ใช่ครับ
มาร่วมได้ค่ะ
เพราะว่าก็มาเจอสังคมเดียวกันเพื่อนๆกลุ่มเดียวกันนะครับ
อ่า ค่ะ
ก็วันนี้ก็มีกิจกรรมสนุกๆมากมายเลยนะครับ
สนุกมากจริง
ก็ต้องฝากด้วยครับว่าสำหรับคนที่อยากจะเล่น
ค่ะ
กิจกรรมตัวนี้นะครับ ก็อยากจะให้มีการขับขี่ที่ถูกต้องนะครับ
อยากให้มาเรียนดีกว่า
ใช่ อย่างเช่นวันนี้เลยนะครับที่พี่ๆได้ดูทางคลิปกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาช่วยถ่ายทำนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่ะแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ขาดไม่ได้นะคะครูบอยนะคะศิรายุสายยนเป็นแชมป์400ประเทศไทยด้วย
ครับขอบคุณครับ
ครับ
พูดอะไรสักนิดนึง
สำหรับวันนี้ก็ผมเองสนุกมากครับเพราะว่า
สนุกสิได้แกล้งคนก็ต้องสนุกแล้วแหละ
ใช่ถูกต้องครับแล้วก็ผมไม่ต้องขี่เยอะด้วยครับ พูดอย่างเดียว
แย่มาก
นะครับ แต่ก็วันนี้ผมก็เห็นการพัฒนาการของลูกค้าหลาย ๆ ท่าน หรือว่าผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม
ของล่า
ของล่าเองเนี่ย ผมถือว่ามีการพัฒนาที่ดี ติดอย่างเดียวคือดื้อนะครับ เวลาพูดมีเถียงด้วยนะครับ แต่ก็โอเคมีการปรับอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับฟังการแนะนำจากพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ ครับที่มาช่วยสร้างสีสันให้กับพวกเรา
สีสัน
ใช่เพราะหนุ่ม ๆ happy มากเลยครับ
อ๋อ
ครับ ก็ในรอบหน้าเราก็ยังมีกิจกรรมดีๆ เกิดขึ้นอีกแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ในวันข้างหน้า ก็ถ้ายังไงก็
ไว้เจอกันใหม่
ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ
ได้เลย โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
จบสักทีนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็สนุกมากแล้วก็เหนื่อยมากมาก มากเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามกันว่ารอบหน้าเราจะไปทำกิจกรรมสนุกๆที่ไหนอีกนะคะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบเชิญชวนเรามาทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้เนอะขอบคุณทาง Kawasaki ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทาง Wachara ด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ ไม่สิ จะชอบหรือไม่ชอบ ก็ช่วยกด Like กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนกันอีก ก็อย่าลืมติดตามกันได้ที่ช่อง YouTube Dala Story หรือแฟนเพจ Dala Story นะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บมั่วๆ